มาแล้วพี่น้อง บรรยากาศไหนดูสิหกโมงกว่าๆสวัสดีจ้าผู้จัดการส่วนตัว
อากาศดีมากลุงอิจฉาลุงคูณสวัสดีค่ะ
Good morning เป็นยังไงพักผ่อนสบาย
หลับเป็นตายเลย
เกือบจะไม่ได้ไปแล้วนะเกือบจะทิ้งแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงนึกว่าเธอยังไม่ตื่นไง ไปไป ตลาดเช้าตลาดใหญ่มากบ้านอรุโณทัยครับอ่าพาลุงพูนไปหาด่านหน่อย
ทำหาทาน
สวัสดีลุงพูนจะเป็นทางการครับ
สวัสดีครับผม
Good morning ตอนเช้านี้นะครับครัวลุงเด่น Family พี่น้องเดี๋ยว อ่า จะพากันไปเดินตลาดหน่อยไปกินบะหมี่ฮะเจ้าอร่อยสุด
เมื่อกี้แม่พี่เหมียวบอกว่าอู้ตลาดนี้ใหญ่
เออ
ไม่เคยมาไม่เคยเห็น
อ๋อน้องฝ้ายยังไม่เคยมา
น้องฝ้ายยังไม่เคยเห็น
อ๋อยังไม่เคยมาตลาด
ยังไม่เคยเจอยายคำเนาะ
ยังไม่เคย
โอ้พี่น้องดูนะ
ยายคำอู้เก่งขนาด
อ่า นางเอกตัวหลักช่องลุงพูนเลยนะเนี่ย
นางเอกช่องครับ
นะคะ
นางเอกช่องเนี่ย
คนพรีเซนต์คนพรีเซนต์นี่นี่นี่
อุ้ย ไปอ่ะ
โอ้เสียงอะไรมันดังของแข็งของแข็งแต่เช้า
แข็ง
เอาเอาพูดเลยบอก
ว้า
<laughs> เอาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
กินมาได้โรงเรียน
กาแฟ
เอาอีก ได้ก็มาได้
กาแฟกับมาได้ใจสั่น เดี๋ยวลุงเด่นต้องพาไปกินโอเลี้ยงครับ เนาะ
กาแฟคนแก่นะ
ก็เรียกกันเลิกแล้ววันนี้
เอาโอเลี้ยงกันเลิกละ
แต่คือนอน แต่ว่าถ้ากินเหล้านั่นๆก็กินผมได้เหมือนกันนะ
บรรยากาศมากขนาดนะลุงพูนเนาะ
ครับ
มี มีตีมีตางจีนี่โอ้สุดยอดละ
เศรษฐีเมืองเนี่ย
โอ้โหเศรษฐีมากแน่เลยครับ มามาสอบตีทั้งนี้ครับ เดี๋ยวว่าจะขายนะครับห้าล้าน
โอ้ โธ่ ถูกรางวัลที่หนึ่งยังผมได้เลยนี่
ทุกร้อนที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตลาดเช้า
ค่ะ
เป็นตลาดใหญ่สุดใน ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ดูคุณชอบพูดอย่างเงี้ย
ครั้งแรกของน้องฝ้ายจะได้ไปเดินตลาดเนี่ย
อืม
ไปไปเดินทางกันเลยค่ะ
อ่าโถเธอวิวพันล้านครับพี่น้องดู วิวหลักล้านครับ ทางก่อนเข้าบ้านอรุโณทัย ช่วงนี้มันเป็นเริ่มจะเข้าช่วง high แล้ว high season ของทางเหนือแล้วนะ วันนี้มาอีกรอบหนึ่งมาอีก อี พี หนึ่งครับที่เรามาหาบ้านอรุโณทัยในช่องครัวลุงเด่น Family แต่ว่าเป็นครั้งแรกนะโอ้ ดูดอยนู่น
ครับ
นี่เลยนั่นมันอาจจะเป็นภูเขาของพม่าไหม
ของไทยนี่แหละครับ
อ่าถ้าไปทางนี้
ถ้าไปทางซ้ายมือนะครับของพม่า
สองสามโลเองนะครับพี่น้องก็จะข้ามชายแดนพม่าแล้วนะอยู่ตรงนี้เขาลุงพูนบอกว่าอีกประมาณสักสองสามปีเขาอาจจะมีโอกาสจะเปิดนะถ้าทางฝั่งพม่าเขา สงบนะ อ่า นี่ ตอนนี้ ตลาดวันศุกร์นะครับใครอยากมาให้มาวันศุกร์เนาะ เขาย้ายมาอยู่ตรงหนองน้ำนะครับเมื่อก่อนอยู่นู่นใหญ่มากเลย
เดี๋ยวผมเดินไปทางขวามือนะครับเพราะว่าถ้าไปทางซ้ายมือเนี่ยเข้าอยาก
อ่า โอ้มีวงเวียนด้วย
เนี่ยถ้าท่านผู้ชมมาต้องต้องมาแบบนี้นะแบบเลี้ยวขวา
วนวนขวาเนาะ
แล้วก็เข้าไปในซอย
โอ้ภูเขาเหลียงซานสวยมาก ไป
ที่ห้องพักแถวนี้แล้วมองดูเนาะ
อากาศเย็น
เออ
มาซื้อที่นี่ครับลุงเด่น
ฮะ
ผู้จัดการอยากได้ที่พัก
ที่ที่นาเมื่อกี้ลุงพลบอกเขาขายกันห้าล้าน
ตรงนี้
<laughs> ที่อยู่ในป่านะ
ตรงนี้แค่งานสิบล้านเองครับ
เออตรงนี้ผมผมมี เอฟ ซี ผมมาที่น่ะ งานเดียวเก้าล้านอ่ะ
ครับ
ไม่มีเอกสารด้วยนะ
เป็นที่ตาบอดอีกนะฮะ
ตอนนั้นไม่แต่บอกติดถนนแต่ว่างานละเก้าล้านครับไม่ไม่ไม่มีเอกสารด้วยซื้อกันแบบไม่มีเอกสารแต่ว่าเก้าล้านอ่ะ แล้วเขาบอกไม่ใช่ว่าตั้งแพงแล้วไม่ได้ขายนะ
ขายอีก
ขายด้วย ไป ลุงพูนบอกถ้าไปขับรถผ่านด่านแถวอะไรนะ
ทำไม
แก่งปันเต้า
แกงมันเต้า
ต้องเอากล้องไปเยอะๆ <laughs> ลุงพูนตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆขับรถไปตำรวจทหารเขาชอบค้นว่ะทำไมเด็กมาขับรถอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยต้อง พกกล้อง พอเอากล้องไปขู่พี่ๆตำรวจเขา โชว์โชว์กล้องตำรวจออกไปเลยโอ้ลูกท้อนะ โอ้ลูกท้อพี่น้องวันนี้มีมีท้อขายด้วย อืมไปโอ้คือคืน สุดยอด นี่
ดอกไม้
ดอกไม้ มาแล้วพี่น้องมาดูตลาดอ่าอรุโณทัยเราอีกรอบหนึ่ง มีไก่ดำมีเป็ดอ่าเป็ด มีหมูดำ
แม่งเป็น
ฮะ ตัวอะไรครับนี่ อ๋อ โอ้ตัวตัวมาอีกครับหรือใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้ น้อยกว่านี้หน่อยอ่า สองพันปลายอ๋อ เป็ดเป็ดโลตัวไหนครับเป็ด เอาขายเป็นตัวตัวละร้อยไก่แล้วครับ ไก่โลร้อยห้าสิบบาทโอ้มีหมูดำมาขายด้วยนะ <laughs> แล้วคุณไม่เอาไปเลี้ยงอ่ะส่วนอ่ะ
อะไรครับมัน
หั่นดีกว่าเนาะ
ทานดิ
ไซส์นี้นี่น่าจะหั่น <laughs> ขอบคุณครับอ่า
ไปดูด ไปดูดข้าวโพดลุงเหนียวว่า
อืม หอยข้าวโพด ร้านอาหารโอ้สาวจีนมากินก๋วยเตี๋ยวนะ
วันนี้ของน้อยเพราะเรามาสาย
บะหมี่ เรามาสายหน่อยเนาะเจ็ดโมงเองนะครับแต่ว่าเราตื่นตีห้าครึ่งกันนะ
เพราะว่าไปเอาเมนูเด็ดมาไงครับ
คนลามแรก
ข้าวหลามเลย
ข้าวหลามค่ะ
อ่าข้าวหลามหวานๆค่ะ มาที่นี่เธอก็ต้องพูดไตนี่อู้ผักเนี่ยเอาไปกินกับ เมนูเราตอนเย็นไหม ซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกทางนี้เนาะ เดี๋ยวมาค่อยมาซื้อผักกาดขาว ถุงมาเริ่มมายี่สิบบาทเอง
ตลาดนี่มันกว้างนะอ้อมไปนู่นนะ
เออ
ตอนนี้เริ่มลามออกไปข้างนอกแล้วล่ะ
เริ่มลาม
ครับ
ผักถูกๆกับผักคะน้ายี่สิบบาท ทุกอย่างยี่สิบบาทสามอย่างห้าสิบไหมเนี่ย ร้อยสี่สิบห้าบาท โอ้
อะไรเนี่ยน่าทานจังเลย
เจ้านี้ขายถูก โอ้ยเนื้อตุนแล้วเนี่ย
ออมเนื้อจ้ะ
แกงอ่อมเนื้อโอ้โหหอมมาก อืมหอมอันนี้หอมหอมลั่นหอมลั่นอรุโณทัยเลย โอ้ให้เยอะด้วยนะเดี๋ยวดูครึ่งหม้อเลยนะ เออดูนะ โอ้ถุงเท่าไหร่ครับอย่างนี้ ห้าสิบบาท ถูกกว่า <laughs> ถูกกว่าบ้านเราอีกเยอะเลย
ฮะอะไรแหละ
ดูพี่น้อง กินได้โอ้ห้าสิบบาทจะไปซื้อเองนี่ได้ขีดกว่าอีกนะ ห้าสิบบาทเนี่ย
อันนี้ต้องมาตูนเสียค่ะโอ้มีนี่ตัว มีซ่าตัวเด่น
ฮะ
ซ่าตัว
มีซ่ามีลาบด้วยเนาะ อ๋อตังทอน ตังทอน สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ลูกไหนมาครับเนี่ย
มาจากเชียงราย ร้านเฮียนี่มาถ่ายประจำหลายรอบแล้วถูกเนื้อที่นี่ถูกนี่อู้เสือร้องไห้ โลเท่าไหร่เฮีย
ร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สามโลก็คิดสองร้อย
อ่าบอกแล้วถูกกว่าบ้านเราอีก ถ้าเอาสามโลโลสองร้อยโอ้เสือร้องไห้ใหญ่อย่างนี้เนี่ยดูเลย แล้วอันนั้นเป็นแป้งนมเหรอครับน่ะ
ครับแป้งนวมครับ
โอ้แป้งนมมีลิ้นมีพี่น้อง นี่พี่น้องดู โอ้
แล้วจะขึ้นไปขายเชียงรายอยู่ครับ
ครับ
ครับไปดอยแม่สลองบ้าน
ดอยแม่สลองอ๋อ อืมพี่น้อง ถ้าโลสองร้อยห้าสิบเอาสามโลคิดสองร้อยพอ คอนเทนต์ช่องเราได้อยู่นะเนี่ยเนี่ยอันนี้ โอ้โหเสือร้องไห้เนี่ย สุดยอด
กินไหนดีล่ะคุณคุณเรา
ขอบคุณนะครับเฮียครับต้มแกงก็มีมันไม่แพงด้วยห้าสิบบาท
ลุงพูนใช่ไหมครับ
ลุงพูนลุงพูน ลุงพูนกับลุงเด่น ครับลุงพูนมาบ่อย
ผมมาบ่อยครับ
นี่โอ้ หมูโอ้ตัวใหญ่นี่ไซส์นี่กำลังสวยเลยเนี่ย ตตัวไหนครับนี่ ตัวตัวไหนครับ หมูโอ้ใหญ่เนาะ อืม ตัวตัวตัวไหน
ห้าพันเจ็ดสองตัว
สองตัวห้าพันเจ็ด สองพันสองพันเจ็ดสองพันหกสองพันหกห้าสิบโอ้ก็ตัวใหญ่อยู่นะเธอ อืม
เอาไหมครับช่องลุงเด่นช่องคือคือจัดเลยครับเนี่ย
ฮะ เอาไปสอนลงทุนไหม เนี่ย เดี๋ยวดูโอ้มีไก่มีมีหมูนี่ก็หมูอีกเนี่ย ไก่มาโชว์อย่างนี้เลยพี่น้องหมูมาโชว์อย่างนี้เนี่ยหมูอยู่ในคอกเห็นไหม ไก่ก็มีโชว์อยู่นั่นแหละ นี่ คลาสสิกดีครับเป็นเป็น เนี่ยมันก็เพลินหูเอ้ยเขาเรามาสายจริงนะเขากลับแล้วเนี่ยคุณ
โอ้เหี่ยวฮะลุงเด่น
โอ้อะไรนะ
ลุงเด่นเคยกินกันเนี่ย เหี่ยวหรือว่าต้นกระวานครับ
กินได้อ๋อต้มไก่สกวานนี่เหรอเนี่ยลองลองดมหน่อยไหมลุงพูนเอามาดูหน่อย
อันนี้ซื้อไปแล้วกัน
ขอขอ เดี๋ยวขอดมคำได้ก็ครับนี่ ที่เขาว่า เดี๋ยวนะเอาทุกทางทางนะ อันเดียวกันมันที่ร้านพี่แย่ไม่ใช่กลิ่นนี้มั้ง ไม่มีกลิ่นนะ
อันนี้มันจะคล้ายๆข่าครับ
ขอแอบชิมหน่อยได้กว่าเขาเนี่ย
ปัจจัยกะวันกะวันกะหอมหอม
เออมันกินอะไรกันนั่นแหละไม่ได้ยิง
อ่าถ้าเป็นที่นี่ภาษาที่นี่เขาจะเรียกเฮียว ครับ
เฮลมี
เฮียวมี
ที่ไปกินต้มยำพี่แย้ที่พัทยาร้านลาบพัทยาแกต้มไก่เขาใส่เนี่ยแต่เป็นสูตรภาคกลาง เขาจะใส่แต่ไม่รู้มันต้นเดียวกันหรือเปล่านะ กระวานอ่ะหัวกระวานคล้ายๆหัวขา
ครับ อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนกันครับ
เขาขายแล้วเนี่ยเขาไปทำอะไรลุงพูดอย่างเงี้ย
เอาไป กับน้ำพริกได้ครับกินกับน้ำพริก
กินกันหนอกขาต้มอย่างงี้นะ
ครับ
คล้ายๆหน่อข่า
ถ้าในช่องลุงพูนก็ ทำเอาไปพัดใส่ไก่ครับ
อ๋อผัดใส่ไก่ดำเมื่อกี้เนาะ
เอ่อพัดใส่หมูป่าครับลุงเด่น ผัดเผ็ดหมูป่าใส่กระวาน
ถ้าในช่องลุงพูนว่าผัดใส่ไก่ไก่ไก่ดำเหรอหมูป่าว่ะ
<laughs>
มาตามมา
ลืมไปลืมไป สวัสดีครับ
อ๋อลุงพูน ครับลุงพูนมาเที่ยวตลาดครับ
ครับ
ลุงพูนเป็นเจ้าเป็นเจ้าพ่อแถวนี้แบบมีคนรู้จักเยอะมากเลย
อ่าใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวทักลุงเด่นเต็มเลย
ที่ดูสวน ก็น่าเดินอยู่นะ บางอย่างเขาก็ ข้าวดำฟืนมี
โอ้โมเมนต์นี่ชอบมากเลยอะ
โอ้นี่กระเทียม
<laughs> โมเมนต์เดินคู่เนี่ย
ก็คือ เจ็ดสิบบาท อันนี้ หกสิบบาท แกะให้เรียบร้อยเลยเลย อันเนี้ย เออเอาสามบาทพอละ <laughs> เอาแต่รถไหนเป็นกระเทียมไทย พอแล้ววันนั้นก็ไปซื้อลามายังไม่ซื้อกิโลยังไม่ได้กิน
โอ้ยยังไม่ได้กินเลยจะพอแล้ว
เก้าบาทพอ เก้าบาทอ่ะ ครับ กระเทียมดูนี่กระเทียมไทยเนี่ยกินกับข้าวขาหมูหรือว่าไปทำ เนี่ย
ทำน้ำพริกซีฟู้ดนี่นะ
ตำน้ำพริกตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะบอกกันเลยอร่อยมาก มีรูปเป็ดขายด้วยลูกคุณ
นะคะมาอยากซื้อไปให้แมว
<laughs> ซื้อ ซื้อไปให้แมว
ใช่แมวเล่นลูกคุณแต่ต้นเมื่อกี้
นี่ไงเขาแกะให้ด้วย
กินยังไงเนี่ย
เอาไปผัดใส่อะไรดีฮะ ผัดใส่หมู
อืม
เอาไปให้ยาคำรังสรรค์เมนูได้นะ
ต้น ต้นมันเป็นอะไรเนี่ย
ผัดใส่ไก่เหรอไก่บ้าน
ผัดใส่ไก่ก็ได้ครับผัดใส่หมูก็ได้
อืม
เอาไหม
มันมันผัดเผ็ดอะครับผัดเผ็ดไก่ ใส่กะวาน
มาเท่าไหร่
เธอต้องซื้ออย่างนี้ไปดีกว่า
เอางี้ดีกว่า
ซื้อเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาไปถ่ายด้วยไงถ้าเธอจะไปถ่ายคลิปอ่ะ
นี่ก็สิบบาทเหรอ เอาไหมเอาสักสองมัด
เออ
เวลามันแกะออกมาแล้วมันได้นิดเดียวเองนะครับ
ห้ามัดสี่สิบ
อืม
ห้ามัดสี่สิบ
อ่าแล้วแต่เธอ <laughs> กินไม่หมดหรอก
มันแกะแล้วมันเหลือน้อยเดียวเอาไปลวกกับน้ำพริกได้ครับ
เออเอาไปห้ามัดนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวมาเอานะ ฝากไว้ก่อนจ่ายเงินเขาแล้วเดี๋ยว
กลับก่อนไหมล่ะ
ฮะ ไม่กลับเราไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น
เดี๋ยวผมหิ้วไปให้ก็ได้
มันหนักนะลุงพูน
โอ้เป็นอย่างชินครับยาคำซื้อของบ่อย
อืม
เวลาเงี้ยวดีหนึ่งเนี่ย
ก็ฝาก
เห็นมันละ
ฝากวันนี้ก็ได้เดี๋ยวเราเดินออกมา ลองเอาไปชิมดูให้จะทำจะทำทำเมนูให้กินครับตอนเย็นเนี่ย เอามาใหญ่ๆนะพูดเนาะเออนะ โอ้ หมดเลย สี่สิบบาท
ประมาณสักสามกิโลได้
<laughs> ฮะ
ฝากไว้ก่อนลุง
เออฝากไว้นี่ก็ได้ฝากไว้ข้างข้างใต้เนี่ย อ่า เอออ่า กลับมาเป็นหน่อขานะไม่ใช่เป็นอันนี้แล้วนะ
โอ้ถ้าเป็นนอกคาเพลงกว่านี้นะ
โอ้บกควง ผมมีบกควงด้วยย่าเอ้ยชอบมันเนี่ยกินกับยำนอครับเนี่ย เออหรือว่ามันเป็นลูกตะไคร้มั้ง ก็ลูกตะไคร้ อืม ลูกตะไคร้ขายยังไงครับนี่
ไหน
อันนี้ลูกตะไคร้
อ๋อ อันนี้ไปซื้อนู่นเราไปซื้อมา
อ๋อของเจ๊ของเจ๊ อ๋อเจ๊ซื้อมา
โลโลละแปดสิบบาท
ตัวแปดสิบเจ๊เอาไปทำอะไรครับนี่
เอาไปคั่วกับเนื้อหลายๆอย่างใส่เครื่องใส่พริกใส่
อ๋อ
ใส่กระเทียมใส่
มันเป็นกลิ่นตะไคร้นะเธอ
โอ้ให้มันกรอบๆก็เก็บเลยนานๆอย่างเงี้ย
โอ้จ้าจ้าขอบคุณครับ น่าเดินเนาะ น่าเดินครับตลาดเช้าอรุโณทัยนะพี่น้อง
หาเรื่องไม่ค้าหมูได้
อ่ามีแต่ละเล่มนี่ยังกับหนังจีนอ่ะโอ้ไส้กรอกไส้กรอกจีนยูนาน น่ากินเลย โอ้การันตีนี่ต้องโชว์หาง <laughs> ต้องโชว์หางหน่อย เนื้อหมูใสๆเลยพี่น้อง จากหมูดำ ตลาดนี้บอกแล้ว ต้องมา แต่ว่าเมียมาจะวันศุกร์นะมาวันอื่นเพื่อนๆมาไม่เจอนะ นี่ดู
แผ่นเสียงทองคำลุงเด่น
ฮะ
แผ่นเสียงทองคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขากลับจะซื้ออยู่เพราะที่บ้านผมหมดพอดี วันก่อนจอประกาศมีหาไส้ไม่มี โอ้หมู
หมูสวยๆเอาไหมจ๊ะ
หมูสวยๆโลเท่าไหร่ครับวันนี้
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โลร้อยเจ็ดสิบร้านนี้ถูกกว่าหน่อยหนึ่งโอ้เนื้อเนื้อสัน
เก็บไว้ไหนดีจะหมดแล้วเนี่ย
สันนอก ซื้อหมูสันนอกที่นี่เขาติดหนังให้หน่อยๆเอาไปทำลาบทำอะไรได้ อืม เอาไปย่างก็น่าจะอร่อยนะ ไปเดินดูหน่อยครับ นี่โอ้ขายดีขายกับข้าวขายอาหารนี่ครับอยากกินอยู่นะลุงพูนต้องกินร้านไหนดี
ร้านนี้ก็
ร้านนี้อร่อยใช่ไหม
ร้านนี้กับร้าน
ร้านกินร้านนี้ไหมกินเล็ก
ร้านนี้จะ
ๆฮะ
กินเยอะครับร้าน
เออ ลองชิมหน่อยเดี๋ยวกินหิวข้าวแล้ว สอดเถาะ สั่งอะไรดีลุงพูน น้องเขากินอะไรไหมอยากดูกินเรามันมีเส้นนะ มีน้ำด้วย ลุงพูนสั่งอะไร
บะหมี่นะครับ
มันร้านบะหมี่ใช่ไหมนี่
ครับเป็นบะหมี่ครับ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ บะหมี่ สั่งเลยเธอ นี่มาถึงถิ่นก็ต้องกินถึงที่ ลองชิมดูเขามีผักกาดดองกิมจิให้ ลุงพูนบอกยังไงนะกลับมาจากฝรั่งเศส กินบะหมี่ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันครับคิดถึง
ตอนนี้พูดถึงบะหมี่ลุงพูนบอกอิ่มนะ
อิ่มแล้วครับ <laughs> ก็กินทุกวัน
กลับมาจากฝรั่ง กลับมาจากฝรั่งเศสกินคนกินแบบ ถูกด้วยนะบ้านเราเนาะโทษกี่บาทเนี่ย
ครับ สามสิบสามห้านะครับ
อืมไม่แพงด้วย สาม
มันมีข้าวฟืนด้วยนะครับโรงเรียน
อืม
ที่มันเป็นน้ำแบบน้ำข้าวโพดอ่ะ
ข้าวแรมข้าวแรมฟืนเหรอ
กับมีนะครับ
กินกินกินบะหมี่นี่แหละอร่อย
ก็มีเนาะ
เขาเขาเขาผัดทีแล้วเป็นหม้อใหญ่เหมือนกับทำโรงทานนะพี่น้องเวลาขายก็ แบ่งมา ไก่
ตอนเขาต้มโรงเรียนเวลาต้มเนี่ยโหพวกเส้น
นะฮะ อันนี้เป็นคนจีนเนาะเป็นอาหารจีนเนาะ
ครับ
จีนยูนนาน ไม่แพงนะครับพี่น้องทานอาหารจีนในราคาหลักสิบครับ
แล้วเขามีน้ำซุปใช่ไหม
ไม่มีไหมเรามีอาจจะมีน้ำซุปให้ เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไง แต่อร่อยนะผัดจีนยูนนานครับ อันนี้อันนี้เท่าไหร่เท่าเท่าไหร่ครับ สามสิบบาทอ๋อถูกมาก
พี่เสียนี่สี่สิบ
พิเศษสี่สิบอ่านี่นี่ใส่ไก่ให้ด้วยนะ
สามถ้วยเลยกันนี่
ไม่ใช่มีมีอย่างเดียวนะเขามีไก่มีไก่หรือหมู
มีเนื้อไก่ค่ะ
เนื้อไก่ ส่วนคนดูแล้วก็
อ่าลุงพูนอ๋อ
ปรุงเอ่อพริก
อ๋อใส่
มีกิมจิให้ ใส่ไก่ให้
แต่ใครชอบเผ็ดก็กินเผ็ดใคร
อ่า
อ่า
อ๋อนี่ไงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวดู อ๋อเขาตักเขาเขาแบ่งให้อ๋อนี่ไง นี่นะอันนี้ผมใส่หมดเลยแหละผมชอบกินอันเนี้ย <laughs> แล้วก็พริกเขาจะเป็นพริกป่นนะพี่น้องพริกป่นที่คั่วแล้วจะออกหอมๆหน่อย จะออกหอมๆหน่อย
ใส่เยอะนะ
อืม พริกนี่เผ็ดนะอ่าลองชิมดูดิเธอใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
ไม่ไม่หนูเห็นเขาใส่อ่ะ
ไม่เอากิมจิเหรอ
อ๋อกิมจิใส่ตรงนี้เลยเหรอ
มันเออใส่เลยมั้ง
อ๋ออ๋อ
นี่ใส่กิมจิเข้าไปหน่อย
รู้น่าทานอ่ะ
อ่ะซอยดู น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ตัดก่อนแล้วลง
อืมจัดเลยจัดเลย อ๋อมีน้ำซุปให้ด้วย นอกจากนั้นมีน้ำซุปให้ด้วยอืมพริกก็เผ็ดดี น้ำซุปไปดูใสๆเมื่อกี้
เออ
แบบต้มต้มแบบใสๆแต่ว่าซดเข้าไป
ลิ้นสุบเลยนะ
โอ้อร่อยนี่ชิมให้ดู ฉ่ำๆพี่น้อง สามสิบบาทก็อิ่มได้ครับ อืม เจอกิมจิเข้าไปมันออกเปรี้ยวๆเนาะเรียกน้ำย่อยเราได้ดีมาก เม็ดตะไคร้อันนี้อันนี้ ต้องไปเวียงแหงก็ได้นะเม็ดตะไคร้กัดเข้าไปเหมือนตะไคร้ไปเลยครับคนจีนคนนี้เขาจะเอาไปคั่วกับพริกนะครับเป็นน้ำพริกแต่มันกลิ่นแบบ ไม่อยากเธอต้องชิมเม็ดหนึ่งเลย เดี๋ยวซื้ออยู่เธอเธอชิมเม็ดหนึ่ง ชิมดูกัดไปเลยกัดเลยมันไม่มีกลิ่นกัดไปเลย
อืม
ฮะ เอาหน้าดีๆหน่อยดิ เอาดู
อันนี้อันนี้ได้ครับดับกลิ่นปากได้ดีมาก
เราดับกินปากดีแล้วก็ เหมือนกับกินตะไคร้อ่ะ
แต่มันขึ้นแบบจืดเลย
อร่อยอร่อย อันนี้อันนี้ก๊อกกะหือ เอาอันหนึ่ง
ใช่
เหมือนกินตะไคร้อ่ะแบบ
เหมือนลูกอมอ่ะ
คน คนไปทำงานต่างประเทศนี่แบบ <coughs> อ่าถ้าได้อย่างนี้ไปนะคือ
ดีเลยครับถ้ามันได้แบบนี้ไป
ก็แปลกนะเป็นเป็นผักแต่ว่า กลิ่นเหมือนตะไคร้อ่ะ ผมเคยขับรถไปเวียงแหงหมดน้ำมันรถเป็นพันกับไปพ่อตามหานี่แหละ <laughs> ซื้อไปเยอะก็ ต้องให้น้องนะเขาทำเนาะ น้องนะเขาเอาไปผัดใส่
อืมทำไมมันชาอย่างนี้อะ
ที่บ้านเราวูครับลุงเด่น
เออ
นึกถึงครับอร่อยครับน้ำ
อะไร เหมือนเหมือนตะไคร้ไหมอธิบายหน่อยมันเป็นยังไง
กินเหมือนตะไคร้แหละแต่มันฉุนมากเลยเนาะขึ้น
อืม
มันเคี้ยวตะไคร้เป็นกำครับ
จมูกเนาะ มันเป็นน้ำอ่ะเป็นน้ำ
เออ เม็ดหนึ่งเนี่ยเหมือนเรากินตะไคร้กำหนึ่งอ่ะ เข้าอะไรอะไร
อืม เสียอรรถรสในการเลย
พี่จะซื้ออยู่นะถั่วเน่าอ่ะซื้อ ซื้อกับไว้ไว้บ้านเราหมดเลยวันนั้นทำน้ำพริกอ่องหาหายากเลย นะเดือน
ทำไมไม่ไปซื้อบัตรร้านเจมนที่เจมนเอามาจาก
อ๋อเออได้ได้ งั้นก็ได้
อร่อยดี
อืม ชาขายอะไรประมาณนี้บรรยากาศดีขายส่งขายปลีกครับ เอาเอาเอาหมูสองชิ้นเนี่ยเนาะโลร้อยเจ็ดสิบเนาะ
จ้า เอานี้ใช่ไหม
จ้ะ อันเดียวพอไหม โอ้โลโลแล้วเหรอ เอาโลอันชิ้นเดียวก็พอแล้วงั้นนะเอาไปผัดใส่อันนั้นเฉยๆจ้ะ
กิโลหนึ่ง ไปผัดใส่เฮล
เจ๊แถมเออเอาไปผัดใส่นั่น เจ๊เขาใจดีแถมให้ด้วย โลกว่า
โลกว่าเอากิโลเดียว
จ้ะ
หน้ากากไม่เอาเหรอ
ยังครับโลเท่าไหร่นะหมูนี่นะ
ไป
อ่าเดี๋ยวตอนเย็นนี่นะเวตะไคร้เนี่ยอร่อย หมูน่ากินน่ากินเจ้า ลุงพูนอ่ารู้จักลุงพูน
มาซื้อมา
โอ้หนังหมูนี่ใส่ลาบหมูเนาะนี่เนาะ เหมาะเลยใส่ลาบ อ่า ขายดี
หมูที่บ้านเนี่ยมีเหรอครับ
เออ แหมลุงพูนลงสสไหมล่ะลุงพูน
<laughs> ลงต่อต่อ
ลงสจไหมล่ะลุงพูน
ก็ไปขายที่บ้านบ่อยครับ
อ๋อเขาเลยรู้จักลุง ดูมีดเจ๊เขาโอ้โห มีด สุดยอด อันนี้อันน้อยนะ โอ้ ถืออย่างนี้นี่
อันนี้มันเก่าแล้วยังไง
ถืออย่างนี้นี่ผัวไม่กล้าไปไหนเลยเนี่ยผัวไม่กล้าไปคาราโอเกะนะเนี่ย แม่ค้าขายหมูที่เนี่ย อ้าวดูลองดู โอ้โหเหมือนหนังจีนเลยอะ
นึกว่าดาบฟงหวิน
เออฟงหวินเนี่ยนะ อืม สวยเนาะซื้อที่ไหนนะมีอย่างเงี้ย มี ฮะ อ๋อต้องสั่งพิเศษเนาะอ๋อเล่มประมาณเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย พันหนึ่ง โอ้เป็นพันนะ สั่งพิเศษอะ handmade อะดูมีเลือดลายด้วยนะสวยด้วยเล่มเนี้ยนะ มีลายอย่างนี้เลย สับกระดูกหมูทีจวดขาดเลย ขอบคุณครับ
เอาไปไว้ล่องไหวสักเล่มครับ
เอาเบาเบาครับ ห้ามมาไปบ้านลองไหวไงอีน่ะกลัว หมูปลาหมูดำ
อ่ะไปเอา
อ้าวมาถึงแล้ว
ตาลุงพูนถือละ
เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยซื้อหมูมาให้แล้วเนี่ยผัดกันเนี่ย
อัดกำหมู
ซื้ออันนี้ไม่แพงอ่ะซื้อหมูแพง <laughs> ไป
เดี๋ยวให้ยายคำ
เออ นี่แหละ
โอ้โหหนักไหมลุงพูน
มามาช่วยไหมแบ่งไหม
ได้ครับได้อยู่ได้อยู่
เออไปไป ก็เป็นอีกบรรยากาศครับมีโอกาสเรามาเที่ยวกันดูได้เนาะอ่าบ้านอรุโณทัยนะครับมาเฉพาะ มาได้ทุกวันแต่วันศุกร์จะมีตลาดนัด อ่า
ถ้ามา ถ้าเป็นตลาดเช้าจะอยู่ตรงสามแยกตรงวงเวียนครับผม
ใช่ อ๋อ มะเขือเนี่ยเอาไปตำหลวงพระบางอร่อยนะฮะ มาเอ่อมาเที่ยวกันได้ครับพี่น้องก็เป็นครั้งแรกเป็นยังไงผู้จัดการส่วนตัว
โอ้ชอบชอบต้องมาอีกแน่นอนเลยค่ะ
นะ ชอบเนาะลุงเด่นมาก็ ถึงแม้จะมาถ่ายบ่อยแต่ก็ แต่ก็อยากมานี่อะไรครับนี่เดี๋ยวเขาดูนะแปลกๆดีเนี่ย กระเพาะเหรอไม่ใช่ โสมเหรอ
เป็นคิงมาค่ะ
อ่ะ
คิงมา
อ๋อสมุนไพรจีนเนาะ
ถ้าเป็นสมเนี่ยค่ะสม
อ๋อ
สมดองก็แบบโน้นค่ะอันนี้แห้งอันนี้
อ๋อ อันไหนแบบดองครับเนี่ย โอ้ ต้นเท่าไหร่ครับอย่างนี้ ต้นละหนึ่งร้อยเอาไปดองเหล้าดองเหล้าเหรอครับเนาะ ส่วนมากเขาเอาไปดองอะไรครับ
ก็ลองได้แล้วก็ต้มกินส่วนใหญ่คนจีนเขาจะต้มกินไปต้ม
โอ
แต่ถ้าเป็นคนไทยเขาจะเอาไปดองแล้ว
้ อ่าคนเอ่อคนคนจีนเนี่ยเขาเพื่อสุขภาพต้มกินแต่คนไทยเนี่ย
ก็สุขภาพ
ทำลายสุขภาพ <laughs> ดองเหล้า
ลองดองก็เป็นยาอยู่
เอาเอากินอย่าอย่ากินเยอะเนาะ
อันนี้ก็ลองได้
นั่นถึงนี้แป๊บนึงดิแป๊บเดียว แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เอาไป
อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะถ้าเป็นแล้วแต่ชอบอะเขาไปต้มหรือไปดองก็ได้อะ
อืมดองเหล้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
อืม มีเหรียญแปลกๆแต่มีของของดีด้วยนะเออนี่
เจ้ากอ
เชากอ อืม ของดีๆทั้งนั้นอ่ะสมุนไพรจีนก็มาดูได้ขอบคุณนะครับไอ้ที่เป็นขวดนั่นอะไรครับอย่างนั้น
อันนี้เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ถ้าเป็นภาษาไทยก็เลือดเลือดลิงอะค่ะเลือดลิง
โอ้เอาไปทำอะไรครับอย่างนี้
กึ่งแก่อันนี้เขาเอาเป็นยาบำรุงเลือดอะ
อืมบำรุงเลือดเป็น
ถ้าที่เขาไม่มีบุตรอะมีบุตรยากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนที่มีลูกยากนี่นะ
นี่หนึ่งร้อยค่ะ
เออน่าสนใจเนาะ
อันนี้สนใจย่าหรือว่าสนใจอะครับ
นี่ของหวานตั้งก็
ทั้งสองอย่าง
<laughs>
แม่ร้านนี้แม่ค้าก็สวยด้วยพูดพูดเพราะด้วย ขอบคุณนะครับ
นี่ปังโลค่ะปังโลนี่
อ่า น้องเขาก็เก่งนะขายไปสมุนไพรโอ้ถุงสองพันเลยเลยนะ อันนี้ถุงสองพันเลยครับนี่
ค่ะนี่ครึ่งโลค่ะ
โอ้เนี่ยอะไรนะครับอย่างเงี้ย
เหมือนกันค่ะ
มันมันคืออะไรครับ โสมเหรอครับ
สั่งสี
โอ้ถุงละสองพันนะเธอ มาจากจีนเนาะไม่ได้ไม่ได้ปลูกบ้านเรามั้งเนาะนี่เนาะ
ค่ะของเมืองจีน
ของเมืองจีน
เขาก็ซื้อ
อืมโอ้นะ
เอาครับลุงเด่นสองพัน
ไปลองได้
มันเป็นอะไรเป็นว่าน
เป็นยาอันนี้บำรุงเลือด
บำรุงเลือด ขีดเท่าไหร่ครับ
อ๋อขีดนี่ไม่ขายขายเป็นครึ่งโลแล้วก็ถ้าเป็นสามอันนั้นนี่หนึ่งร้อยค่ะ
ขีด ออก อ๋อก็ไม่แพงอ๋อสามอันร้อยอ๋อก็ไม่แพงนะอืม ไปขอบคุณนะครับ
น้ำหมูนี่ใส่น้ำเยอะไหม
หมดต้นสายเยอะ อันนี้อ่อนนี่
อืมอ่อนดีข้าวใหม่
เข้ามา
ข้าวญี่ปุ่นสามลิตรร้อยพี่น้องนี่สามลิตรหนึ่งร้อยบาท ผู้จัดการจะซื้อไปให้ไปให้ปองคุณเวลา
ค่ะ ขอบคุณเขาชอบกิน
ทำชูชิบ้างกิน
ค่ะทำ
สามลิตรร้อยเนี่ยหนึ่งร้อย
แต่ลิตรละห้าสิบแม่ก็ซื้อขาย
โอ้ได้เยอะอยู่นะ
อ่าเมื่อก่อนแพง
อ๋อ
อ๋อตอนนี้มันลงผมว่าผมเคยซื้อลิตรละห้าสิบบาท
ลงละ อ่าตอนนี้สามลิตรร้อย
ตอนนี้มันเหลือสามลิตรร้อย
ไปไปแล้วสำหรับ อี พี นี้มีโอกาสเพื่อนเรามาเที่ยวดูนะครับตลาดบ้านอรุโณทัยวันศุกร์นะครับวันศุกร์เนอะตอนเช้าเช้ามาเช้าเช้านะเจ็ดแปดโมงอย่ามานะมาหกโมงกว่า
ติดใจติดใจ
ไปถึงนู่นอ่ะ
ครับ
ครึ่งครึ่งสาเลยเนาะ
อ่าอันนี้ขอบคุณลุงพูนด้วยนะครับลุงพูน Channel ซอกกินซอกแอลแถวๆนะ
โอ้ลุงพูนนี่ลงสอสอได้แล้วเนี่ยลงสมัครแถว
เออ
อะไรก็ได้เนี่ย
อืม ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปรังสรรค์เมนูอะไรกันรอติดตามนะพี่น้องเดี๋ยวตอนเย็นนี้ได้กินเม็ดตะไคร้มีหมูแล้วก็มีต้นแปลกๆจะได้ชิมกันแน่นอนเย็นนี้ไปละ
ค่ะ นี่นี่นี่อันนี้เฮลเฮลมีเฮลเฮล
เออเฮลมีเฮลมี ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ลุงพูนเราจะเป็นเฮลมีช่วยหูด้วยช่วยหูด้วยมันหนัก